นางรำของเรานะคะ มีมีแม่มันเป็นลำสาวรำวงเก่านะคะพี่น้องประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
ประสบการณ์เยอะค่ะ
ประสบการณ์หลาย สุด เอเล่ ชาแนล สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมื้อนี้หลังจากอนุมัตินะคะเพิ่งมีเวลาอัดคลิปเนาะมื้อนี้วันนี้เป็นวันไลฟ์สดนะคะ วันที่ยี่สิบห้ากันยายน ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์อยู่กับพี่น้อง เพิ่งอนุมัติเสร็จไปเมื่อกี้ประมาณเอ่อสามทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว ละ พอจะมีเวลาว่างมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะมื้อนี้เอกอะบ่ได้ขึ้นเวทีเนาะค่ะเป็นเป็นแอดมินซื่อแบบนี้ ก็อนุมัติจบปุ๊บแต่ว่ามีข่าวจะมาบอกค่ะเพราะว่า วันนี้นะคะ ส่งตัวแทนให้แม่ขึ้นแทนนะคะ แม่แม่ของเอเองนะคะ เป็นเป็นแม่ของเออันเพิ่นมาหาลูกเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวบ่ว่างบ่มีเวลาอัดคลิปกับแม่เนาะ บ่มีเวลาอัดคลิปกับแม่บัดนี้ มื้อนี้พี่แพ้วเลยให้เพิ่นเพิ่นเต้นอยู่ข้างนอกให้กล้องสาดไปหาสินะคะ แบบอารมณ์แบบว่าคือจังอันรำวงชาวบ้านเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศว่าแม่เฮ็ดหยังอยู่นะคะ ว่าแม่สิเต้นงามบ่ไปเบิ่งกัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็จะพาไปเบิ้งแม่ฟ้อนนะคะพี่น้อง ครับ
อุ้ยมืดกับมัน
ไปศิลปินเบิ้งแม่ฟ้อน
ฮะฮะ
ฟ้อนยาวๆเยอะ
ห่าวผู้เฒ่าห่าวครับ
กล้องดมยา นั่งไปว่างว่ากล้องดมยา
เฮ็ดบาปแม่เนาะไอ้เพ้วก็ได้
ปวดหัวขึ้น
เออ
ว้าวมาสั่งมาสั่งมาขึ้นเวที
เดี๋ยวพัดตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นั่นเหรออ๋อไปเบื้องไหนมาไปเบื้องไหนมา
เรา เราเราเคยฟ้อนแต่ละวงน้ำบาน
บ่
อันนี้มันออกกล้องแล้วกันเห็นแล้ว
คักเลยไปที่นี่เออคักเลยไปที่นี่
ไปไพ่เบิ่งมัน วันนี้มีรับเชิญท็อปนรากรกับบุ๊คจักรพันธ์นะคะเพิ่นอยู่ในห้องนะพี่น้อง จ้า น้ำตาลตอนนี้น้ำตาลอ่าขึ้นไปว่าหันเพิ่งลงมานะคะพี่น้องรอคิวต่อไป ไปใส่มาหนูหิวข้าวอีกพอ ไปกินข้าวมาบ่นี่ สาวสาวหิวข้าว <laughs> หิวข้าวแล้วหิวข้าวหิววันมือ
ยังไม่แกงกันล่ะ
หิววันมือวันเกิดเลยพี่น้อง
ยายกินยายกินกระตือเขาได้มาซอยอย่างไร
เออกินยากินเดือนไปไปพูดอ่ะ โทษเอา
ว่านี่มัน
เอาละ เอาละวุฒิจักรพันธ์ลำเพลินนะคะ กับท็อปนรากรนะคะเพิ่นอยู่ในห้องนะพี่น้องเดี๋ยวผ้ายางไปเบื้องแม่ครับบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงกับมืดตึ้มสิล่ะครับพี่น้องข้างออฟฟิศ อุ้ยฝนตกเบิดมือพี่น้องน้ำกระท่วมพื้น อันนี้แตนแตนแตนแม่ฟ้อนนี่มันก็พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ถ่ายท้ายกับคนไหนแม่เอพี่น้อง คนนั้นเด้อคนใจใจกมู เออเขาใจใจกมูเหรอ ฮะ คือกันบ่ คือกันบ่ล่ะนะ อ่าพี่น้องคะตอนนี้ล่าสุดนะคะสถานการณ์รายงานคุณถาปณีรายงานอาการของนางรำก็ไม่ไม่ค่อยดีเลยนะคะนางรำเหมือนลงมาดมยาแล้วครับพี่น้อง เป็นอะไรแม่
โอ้ยสิบ่ไหวแล้ว
ว่างไหนก่อไหม
ก็สิบ่ไหวแล้ว
โอ้ตายแล้วจะไม่ได้เรียกหนึ่งหกหกเก้าป่ะมานี่ นางรำของเรานะคะมี
คุณยายได้ดมยา
มีแม่มีหลานบ้าน้ำบ่
สวัสดีค่ะอีหลา
ยูทูบเนาะ อันนี้หลานบ้าน้ากินแก๊กไว้แก้บอบช้ำอยู่ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะไง
งานแรกค่ะงาน
นี่ รุ่นเดือแล้วเราเป็นนางรำเก่าเลยพี่น้องจะปีแล้วยายนวล
สี่สิบปีที่แล้ว
เอ่อ ยายนวลเป็นลำเอ่อสาวลำวงเก่านะครับพี่น้องประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
ประสบการณ์เยอะค่ะ
ประสบการณ์หลาย สู้ตายได้ยายนวลน่ะโอ้สู้บ่ตายไปแล้วสู้อยู่บ่ตาย <laughs> มาแก้มเล่ากันนะเลยแต่งไห้บู้นี่ ไปแต่งไหนยายนวล
เมคิงเมคิงเมคิง
โอ้ยายนวลนี่แม่คิงแต่งให้แต่ว่าแม่ไอ้นี่มาดามจูนแต่งให้อืมอันนี้สาวจอย
สวัสดีค่ะ
ยูทูบจอยยังก่อน
สาวจอยชาแนลค่ะ
เออจอยชาแนลนะพี่น้องให้เราถ่ายรอบบ้านอยู่ดูดู อันนี้ก็กองเชียร์ค่ะป้าอูค่ะป้าอูน้องนาริตาพี่น้อง อ่า
ชาแนลค่ะ
อันเพิ่นมาถ่าเต้นนั่นน่ะพี่น้องเพิ่นได้มาอย่างนั้นถ่าเต้น
มาให้กำลังใจแขกรับเชิญค่ะ
อ่า เพิ่นล่ะ เอ้าเมื่อนั้นพี่เอ๋มาจะขึ้นมามา
เสียดายอยากมาอยู่แต่ว่าเบิ่งหลายรอบแล้ว
โอ้ยตายเสียผมแล้วรอบเดียวนึง โอ้ยเตะเตะบรรยากาศรอบๆนี่ไม่เคยถ่ายคลิปกับแม่แค่นี้คือเทื่อแรกเขาบอกว่า
พี่น้อง
มันมาว่างแล้วมาเป็นอาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะมายโสธรนะคะมามาโดนแล้วล่ะ เอกาพากันไปออกรับเชิญพากันกลุ่มปิดนังสีพี่น้องมันไม่ได้อยู่เสือ ค่ะนี่ล่ะ แม่ขอยไปล่มแล้วล่ะสุดหนึ่งหกหกเก้าด้วย โอ้ย ไปเอจะไปกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้ข้างในกะยังไรสดอยู่เนาะพี่น้อง ยังไม่
มามา
มาจ้า ยายแล้วมาเจซีเดี๋ยวแล้วก็ออกมายายตอนนี้ล่ะตอนที่วุฒิจักรพันธ์ครับ พี่ท็อปนารากรขึ้นก่อนนะคะแล้วก็แมวเมซี่ก็ขึ้น เป็นตลก นี่ลุยชาแนลก็ขึ้นนะคะรอบนี้ขึ้นเหมือนเดิม เนี่ย บรรยากาศหนาอะไรพี่น้องมันก็จะเป็นกล้องเป็นตั้งกล้องพวกแม่ก็เต้นอยู่หนาออฟฟิศเพิ่นก็ตัดเข่าบดกล้องเอาย่ำย่ำออกถ่ายทอดสด ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายต่อให้ดูนะคะพี่น้อง จบไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศเมื่อกี้ออกมาให้เบิ้งนะคะหลังหลังเลิกงานมันจะมีช่วงชิวครับครับพี่น้องกาสิไปเต้นกับเด็กน้อยนี่ล่ะ เด็กน้อย เราชอบไปเต้น ต่อที่มาเก็บของกันนะ ทีมงานกำลังเก็บของกันนะคะทีมบ่าวภูไทยเนาะ อืมมั่นคักเด็กน้อยนั่นมั่นคักเพิ่นเลยล่ะมั่นคักหนูมากี่ประผาดจากรอบเด้ออันหมองชิวครับ ถ้าหลังมวนคักพุ่นล่ะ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  อืม บรรยากาศหลังแล้วก็เป็นสิเราพี่น้อง พรุ่งนี้นะคะ จะเดินทางไปรับเชิญที่ศิลปินภูไทยนะคะพี่น้องเข้ากาสินอนตะเวนแหน่แยกย้ายกับสิฟ้าวนอนกินกินข้าวนอนเนาะค่ะจนสิบ่ได้อยู่ดึกมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝาก ตุนบุญ ว่าเราจะจบ ที่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลีชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ